WahooElemntRoam เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับที่ แบตเตอรี่บวมนะครับ เกิดอาการแบตเตอรี่บวม ส่งผลให้พลังงานหมดเร็วนะครับ ก็ตรงนี้ เปลี่ยนให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่า ก็จะมีรอยคราบกาวรอบๆนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ Wahoo นะครับที่ เป็นระบบ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะกำลังเข้าสู่โหมด การทำงาน นะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ทุกอย่างนะครับ ปุ่มกดอันนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เพจนะครับ กดได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ กดได้นะครับ อันนี้ก็กดได้ปกตินะครับ นะฮะ กดได้ทุกปุ่มนะครับ ปุ่ม power นะครับ ก็กดได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ถ้างัด ไปงัดเปิดชุดหน้าจอนะครับ หน้าจอชำรุดตรงนี้ได้โยนทิ้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการนะครับ ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ อย่าไปเปิดเปลี่ยนเองครับ ทำทำชำรุดมาหน้าจอเนี่ยนะฮะ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ก็ส่งมาให้ช่างที่ชำนาญการนะครับ เปลี่ยนก็จะ ได้ดีแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ